เฮ้ยสไนมัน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  สองตัวสไนสองตัว
ดัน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 
สไนแตกสไนแตกหนึ่ง สไนอยู่บนบ้านดำ สไนอยู่บนบ้านดำอีกตัวงสไนแตกสองสไนแตกสองสไนแตกสอง
ไอ้มาร์คตัวกล่องมีตัวนึงเอาเอส
เออเออเออ ดูแลแป๊บนึง
พี่ครับยาอมหมดพี่ฮัลโหล
จะโดดกล่องไหนวะจะโดดกล่องไหน
สามยี่สาม
หาดีเอสก่อนแป๊บนึง เออเออกูรู้แล้วอันนี้
เก็บราคามันจะเก็บสไนด์มันจะเก็บสไนด์เร็วเร็วเร็ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หลังบ้านหลังบ้าน
เสือโดนคุณ
มันดิสมันดิส
โดนโดนไปดิที่เข้าแดงสอง
คุณนึกว่าเอลนึกว่าเอลตายแล้วไอ้เนี่ย
พี่ครับมีใครมีรถบ้าง รถยังอยู่ไหมครับ
เข้าแดงสองไว้
เร็ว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 ดัน
เข้าแรงสองไปแล้วเข้าแรงสองไปแล้วฮัลโหลห้องเล็กห้องเล็ก
เข้าจ้าเลย
ไปหนึ่ง
เฮ้ยกูน่าตายเลย โอ้แล้วมาเกิดที่ตรงนี้เนี่ย
เข้าไปไหนวะ
ห้องน้ำสองตัว
ตายเลยไม่ได้
ดันมาจาก
เหี้ยลงเกิดเต็มเลยสัตว์
ข้างในได้ปะ
หลังคาแดงสองทีนี้
ฮัลโหลแรงสองยัดเข้ามาดิเข้ามาหน่อย
บนหลังคาแดงสองไม่รู้ตัวไหนบ้าง